อีคืออะไรวะ
บ่แม่นอะ
อ๋อ ใช่
บี จี ดากอน อืม
หรือว่าร้านเวฟหรือเปล่า
อืม
<laughs>
ปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นมหาไซเก่าเนาะเมืองเก่าเมืองใหม่ไปนี่บ่
แล้วก็มาเติมลมนะคะ มาเติมลมรถ
อ๋อมา มาเติมลมรถเพิ่นฮ้องกันแบบนี้
เพราะว่า ตรงตรงที่เรามาเมื่อกี้ไฟมันดับเนาะ
อืม
เราเติมลมไม่ได้
ไฟดับเอาเฮาเฮามามาเติมลมอยู่นี่แหละ
เติมลมนะคะ
อ่ะ
มีลมฮะอีกแล้วเหรอ
บ่มีลม <laughs> เอาเอาอยู่แล้ว
ไม่มีลม
สองสองที่แล้วนะไม่มีลม หมู่บ้านเดียวกันบ่ไฟดับเนี่ย
น่าจะสายเดียวกัน
อืม สายเดียวกัน ไฟดับเพิ่นเลยบ่มีลมห้อยไปไปนี่เลยติ
เอา
โอ
ขอบใจ้ขอบใจ งัวนะคะงัว
อ่ะ บายอ้าวงัว
แม่ว่าไงเพื่อน
งัวนึกว่าแบ้
คือสิมาเติมลมแต่ว่าไฟดับ
อืม
ทั้งสองฮานนะคะ
ก็
ไม่ได้เติมครับ
เรายังไม่ได้เติมลมสักทีนะครับ
แล้ว ทางก็ไม่ค่อยดีนะเราจะเสี่ยงว่าจะรั่วไม่รั่วนะ
อืม
ดูแทนปูนนะ
แทนปูนเอ๊ะอาศัยแทนปูน
พูนเห็นบอกไกลๆ
อ๋อไกลๆพุ่น
ยังใหญ่เลยแทนปูน
อืมโอ้โห
ว้าวซ้ำน้อย
ครูบ่าวระวังแสลก
<laughs> สเลด
นี่ไงเติมลมรถอีกไหมเนี่ย
มาอีกฮานหนึ่งเด้อ
นี่ร้านเติมลม อ่า
โอ้ย
<laughs>
จะไม่ลงนะคะ เพราะว่าขี้ตมมันหลายมากเลย
เออ อืม อ่ะ
เป็นร้านไหน
พอให้ได้เติม เอา
ปั๊มลมใหญ่มาก
นี่เพิ่นอยู่อยู่ อ่า ได้เติมลมแล้ว เอา
สบายดี
ไกลบ่
ป้าพาอาจารย์เขาสิไปหมู่บ้านหรือยังนะครับ
อ่าได้เติมลมแล้วบัดนี้
อย่าอย่าอยู่ใกล้อะไรเด้ออย่าอยู่ใกล้อะไรเด้อ
ว้ายแปลได้บ่
แหม
<laughs> โอ้ไอ้เพิ่นสิเอา
กว่าจะหาร้านเติมลมได้
อันนี้ เอาออกเนาะ
ร้านที่สาม
โอ้ เอาฝาที่ว่าของรถออกนะ ผมเป็นฝาปิดท้ายเนาะอืมอ่ะเบิ่งเมื่อกี้นี่ไอ้เพิ่นอันกำลังหมุนอยู่กำลังอันงานงานงานไปงานมาหักเลยเบิ่งเพิ่นนะ
เมืองใดฮะอ้ายนี่ฮะเมืองหยัง
เมืองมหาไซ
เมืองว่า
หักเลยเมื่อกี้นี่
บ้านหยังนี่
บ้านเพราะว่า
บ้านโพวา
อ๋อบ้านโพวา
อ๋อแสดงว่าโพวาใต้อันนี้โพวาเหนือบ่นี่
เออรวมเลยเพราะว่า
รวมกันเลย
อ๋อแต่น่าที่เป็นแบบเป็นคุ้มคุ้มคุ้มใต้แบบนี้นะโอ้มีเพิ่นเพิ่นมีหม่องชมวิวพร้อมได้เพิ่นน่ะ อืม มองชมวิวมันเป็นเหมือนศาลาเล็กๆเนาะ ก็
มีปั๊มน้ำบ่นี่
ฮะ ปั๊มลมเนี่ยแหละ
ใส่เครื่องคูโบต้าเนาะ
<laughs> อืม แต่เพื่อนเพื่อนมาเปิดตรงนี้แหละเติมลมให้เมื่อกี้นี่นะ
โอ้
เติมอยู่นู่น
โอ้ข้างหลังนะเป็นเป็นเซนะครับเป็นน้ำนอนน้ำเซเนาะ
น้ำเซ
โอ้น่าน่านอนเนาะน่าไปจะนอนไปจะเย็นเนาะ
อืมเนาะ
บรรยากาศดีอยู่ร้าน
อ่ะตัดสินใจขอย่างไปเบิ่งก่อน อันนี้บ้านภูวานะครับ บ้านโพวาเนาะเมืองมหาไซ แขวงแขวงคำม่วน มันมันอยากพุแล้วล่ะอ่ะออกดีกว่า <laughs> ค่อยย้านจะจะเข้าไปก็ได้ <laughs> อ่ะมาร้านนี้นะครับ เพิ่นบ่ได้ซ่อมรถอย่างเดียวเนาะ
มะม่วงโอ้มีปิ้งหมู
ขายอาหารขาย
ปิ้งซีนวัวนี่ปิ้งปลา
ของกิน ใส่ เนาะ
เพิ่นก็ใส่ถุงห่อมาอย่างดีเลยนี่
โอ้มัก มักม่วงอันนี้แซ่บได้เนี่ย
นี่มะม่วง
มักม่วงนี่แซ่บ
มะม่วงอย่างนี่
หมูจัก
ม่วงแก้ว
ประมาณนั้นมั้งเพราะว่าเนื้อมันจะแบบกรอบๆเนี่ยมะม่วงแบบนี้
อันนี้เลยซุป
อ๋อมีซุปอย่างอ่ะ
หนังหมูลาบหมู
ลาบหมู
ลาบหมู
ลาบหมูปิ้งปลา
นี่นี่เป็นตาแซ่บนะ
แม่
เออนี่หมูติดมันไหมนี่แซ่บเนี่ยเนี่ย
ไหน
แซ่บได้
ใส่
แล้วมักม่วงอันนี้ก็แซ่บนี่กรอบกรอบเนี่ย
แม่ เนาะโอ้
เพิ่งขายนะแต่เพิ่นมีบอกอยู่ว่า
ร้านเพิ่นก็บรรยากาศดีเด้ บรรยากาศดีอะบรรยากาศ
อ๋อไป
อืม
ริมทางถนนริมทาง
ขายให้โรงงาน
โอ้เพราะโรงงานปูนจะอยู่นี่ อันนี้หรือเปล่าที่ว่า
โรงงานปูนเนาะ
อันนี้หรือเปล่าที่ว่าที่ว่าของไทยมาเฮ็ดนะหรืออาจจะบ่แม่นก็ได้อาจจะเป็นอีกจุดใด
นี่แหละเอซีจีเนาะค่ะ
บ่
โอ้อันนี้ข้างหน้านี่เป็นร้านบ่อะไรนะ
โอ้นี่แหละจ้ะ เอ ซี จี
เป็นร้านอะไร
เอซีจี มันทำอยู่นี่นะครับอยู่นู่นนะมองไปไกลอยู่นู่นแต่ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม ปกติเนี่ยร้านนี้จะ มีแต่รถใหญ่
จอดยาง
แบบรถพ่วงรถสิบล้อหกล้อนะมาซ่อมนะครับ
จอดก็คือปะ
นี่เป็นเป็น
ใช่
จอดก็คือปะ
เอสจีเนาะเป็นร้านปกติจะกี่บุคิดเนี่ย
อ่ะ
สาธุสาธุ
ครับ
ปกติบุคิดกี่ค่าเติมนี่ปกตินะ
เออถ้าถ้านั้นก็ ยี่สิบพัน
ยี่สิบพันยี่สิบพันโดยยี่สิบบาทสิบบาท
อืมเออ สี่สิบ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอ๋อสี่สิบบาท
ประมาณสี่สิบบาท
โอ้สาธุสาธุสาธุ
เข้าใจเด้อโอ้เพิ่นเพิ่นกะคือ
เป็นที่ดีนะผม
เพิ่นบอกเก็บเงินนำเพราะว่าเพิ่นเห็นว่าไป แจกเครื่องแจกของเนาะ
ร้านนี้เนาะ
ห้านเพิ่นอยู่หน้าอันอันโรงงาน เอส ซี จี พี่น้อง
อ่า
ครับผม
เห็นว่าเราไปแจกของ อ่าคุณลุงแกก็เลยไม่ไม่เอาเงิน
คุณลุงรู้ว่าเราไปแจกเครื่องนะ
อืม
ก็ไม่เก็บตังค์กับเราสักบาทนะ
ทำทำบุญด้วยเนาะ
สี่สิบบาทเลยสินะ
ประมาณว่าทำบุญด้วยเลย อ่ะโอเค เราขึ้นรถกัน
พี่ขอขอกระเป๋าหนูเลยค่ะแบบ